ผมมีคำถามที่อยากจะถามคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะผมว่ามันยังมีคนเล่นอยู่ไหมครับสไนตัวนี้คือ damage ตั้งเก้าสิบแปดเลยนะโอ้โหนี่คือแบบอีกแค่สองหน่วยนี่คือแบบจะแรงร้อยแล้วนะเออมันจะ damage ร้อยอยู่แล้วนะคือแบบมันจะแบบมันจะไปเทียบเท่ากับ ปืนอย่างคาเก้าแปดเออ damage ร้อยแล้วก็ Barrett แล้วนะเออพอดีผมมาเห็นในตัวผมพอดีนะมีอยู่แค่ หนึ่งวันนะครับผมนะเออแล้วผมก็อยากจะเปิดมันมาเล่นนะครับผมเออเพราะว่าจะได้เคลียร์คลังด้วยนะครับคลังผมมันจะเต็มนะครับเวลาเปิดกล่องสุ่มนี่มันเปิดเล่นไม่ค่อยได้ก็ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะจะได้สี่แสน sub สักทีนะครับผมสี่แสน sub นะไหนลองคอมเมนต์มาเล่นๆว่าอยากให้ผมทำอะไรจริงๆผมก็มีกิจกรรมที่เตรียมไว้อยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลงมืออะไรหรอกตอนนี้ <laughs> รอสี่แสน sub ก่อนแล้วค่อยว่ากันโอเคเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยนะครับ
อยากได้ไอ
เข้าไปเล่นเนี่ยนะครับมันก็มีสไนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ damage เนี่ยเก้าสิบแปดเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือสไน เอลเลคาโมนะครับผมอ่า เอลเลคาโมแล้วผมก็ลองเอามาเทียบเล่นๆดูนะครับว่า ไอสไนสองตัวเนี้ยมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ control control เนี่ยคือไอสไนจะเรียกมันว่าอะไรดีขอเรียกง่ายๆนะสไนนก <laughs> นกเออนะสไนนกส้มของผมเนี่ยนะครับผมนะอืมก็คือ control เนี่ยมันมากกว่าเจ้าตัว L เลคาโมนะอ่าตัว L เลคาโมเนี่ยมันเนี่ยนะเขาก็มีเทียบให้ดูนะครับว่าเฮ้ย มันมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันเรื่อง S Speed นะครับ L ดีกว่านะครับผมแล้วก็เรื่อง V Recoil ป่ะอ่า อ่าก็คือ L ทำได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ H Recoil นะครับ L ก็ทำได้ดีกว่านะครับผมอ่าและเรื่องจำนวนกระสุนนะครับเรื่องจำนวนกระสุนเนี่ยอันนี้นะครับเจ้าสไน นกน้อยของผมเนี่ยนะครับคือกระสุนหลักๆเนี่ยทำได้ดีกว่าแต่กระสุนสำรองเนี่ยของ L จะเยอะกว่านะครับผมอ่าเห็นไหมอย่างที่เขาบอกเลยนะครับอย่างที่เขาบอกเป๊ะเลยนะครับซึ่งการที่จะเข้าไปเล่น sniper ตัวนี้นะครับผมจะไปแบบ ยัด damage ไปเลยแล้วกันนะครับผม คือพูดตรงๆเลยนะถ้านอกจากสไนคาเก้าแปดแล้วก็ Barrett เนี่ยนะครับสไนตัวอื่นนี่ผมตอนเนี้ยนะแทบจะยิงไม่โดนเลยเว้ยแทบจะยิงไม่เป็นเลยโอ้โห เข้ามายังไงยังไงกูต้องเจอ เสียงคาเก้าแปดนำมาเลยอ่ะโอ้โหเนี่ย Barrett ก็มาแล้ว เดี๋ยวนะ เออสไนตัวนี้เวลามันยิงสับอ่ะ เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรแป๊บนึง อาการมันยังไม่ออกอาการมันยังไม่ออกผมยังอธิบายไม่ถูก นี่ มาดิเด้อมาดิมาเอ้ยยิงโดนป่ะ เอาไป โอ้ย เจ็บโอ้เรียบร้อยกูปาโดนเพื่อนพอดีช่างมันเถอะ ยังไงก็ใช้ไม่คุ้มมาเลือดกว่า <laughs> เฮ้ยผมลืมไอ้นี่ว่ะเกิดไวร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยขาเก้าแปดโอ้ใจเย็นเย็นไปตาแรกกูเนี่ยอันนี้ตาแรกจริง เฮ้ยเสียงหาย เสียงหาย จิ้มตูดไม่ตาย เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยอู้ไปกองทัพเลยไปกองทัพเลยนะจ๊ะตรงโน้นอ่ะ นี่ไง เอ้ยหลบเด้อพี่หลบเด้ออะไรอะ อะไรโซ่อะไรอะโซ่อะไรครับพี่ คืออะไรพี่มันแปลว่าอะไรพี่ เวลาเล่นสไนตัวเนี้ยเออผมจะบอกอยู่ว่าไม่รู้ว่าอาการเนี้ยมันเป็นที่ผมเองหรือว่ามันเป็นที่ปืนหรือมันเป็นที่อะไรนะครับ แต่คือเวลายิงอะคุณดูแบบมันแบบเนี่ยมันรัวไม่ได้มันมันรัวกว่านี้ไม่ได้อะเหมือนแบบ ไม่รู้ดิเออเหมือนเหมือนมันสับยิงให้เร็วกว่านี้ไม่ได้อะ อืม ออกบ้านไม่ได้นะครับกูดูออกบ้านปุ๊บคือตายปั๊บเลยนะตอนนี้ นี่ขนาดกูอยู่แค่ในบ้านนะเนี่ยถ้ากูออกนะกูเละแน่นอนอ่ะจริง ขอเบาๆหน่อยอืมอืมเอ้ย เอ้ยขอเบาๆหน่อยเออ เออยิง คือแบบสไนตัวนี้เนี่ยผมยังยิงมันแบบยังไม่ค่อยคล่องกับแบบมันยังรัวไหมเนี่ยนะถ้าผมพยายามจะให้มันรัวเหมือนสไนตัวอื่นนะแบบให้มันพยายามจะให้มันรัวกว่านี้แต่คือมันมันได้แค่นั้นอะเออเนี่ยแหละสไนตัวนี้แบบที่ผมจะบอก คือแบบ มันมัน ขัดใจกูตรงนี้แหละอ้าวเรียบร้อยค่ะเก้าแปด ห้องไหนกูก็โดนแต่อันเด้มีคนเก็บปืนเฮ้ยหนุ่ม ปืนปืน ขอขอค่าเช่าได้เฮ้ย เอ้ยปืนมันมีเจ้าของรู้เปล่า อืมสวัสดีจ้ะ <laughs> ดูดู <laughs> นึกว่าเดีย นึกว่าเดีย เออดีนะผมไม่ดีนะผมยืนดูเขาแป๊บหนึ่งอะเออ ไม่ได้กูไม่ได้ดูอะไรอ่ะแล้วนี่ แต่บางทีมันก็ยิงหนึ่งมันไม่ตายอะเนาะสไนตัวนี้ก็ต้อง ค่อยๆเล่นและใจเย็นๆหน่อยคือเล่นสไนตัวนี้ต้องใจเย็นๆนะถ้าไปเจอ คนโหดเนี่ย ต้องใจเย็นจริงๆ อืมโหจะงัดจะงัดอะไรเอ๊ะลากหัวลากหัว <laughs> ไอ้ไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยใจใจเย็นเอ้ย เออต้องใจเย็น คือถามว่าปืนมันดีไหมปืนมันดีแหละ แต่ก็ต้องใจเย็นๆหน่อย เพราะตอนมาครั้งแรกก็ว้าวเลยนะสำหรับผมอะกูฟันแม่งหมดเลยอย่าเข้ามาใกล้กูดี เออ เออ เออเอ้ย เห็นไหมเพิ่งทักไปเองว่า หนึ่งนัดมัน ไม่ตายบางที จะฟันกูแล้วนะล่าสุด ใจเย็นดีโหถ้าทีมดีมีใช้แบบว่าครึ่งครับ จริง ไม่งั้นผมไม่ได้มาถึงตรงนี้แน่นอน เอ้า เนี่ยมันเนี่ยมันมันเมื่อกี้มันกดยิงไม่ออกอ่ะผมกดคลิกแล้วนะมันไม่ออกเว้ยกูเกือบตาย เห็นไหมล่ะทีมดีมีใช้ไปกว่าครึ่งเออนั่นแหละเดี๋ยวไปเล่นห้องต่อไปกันดีกว่า เอามา Burning Hall อีกแล้วแม่งเล่นสไนห้องสไนมันต้อง Burning Hall มันด่านยอดฮิตจริงๆ จริงอ่ะเพราะแบบโคตรยอดฮิตอ่ะ ทะลุสองครับ นะ ปืนไม่ดีจริงไม่ทะลุสองหรอก เฮ้ย โอ้โห โอ้ ช่วยด้วย อ้าว นี่ หันหลังให้ข้าจะ โอ้ ว่ากูโดนเหล่าแน่นอนตรงนี้ ทางซ้ายไม่มีนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเสียขาก็แปด มาจากไหนอ่ะ บ้านเรานี่เออจริงด้วย บ้านเรานะครับเออเพื่อนสอยเลยเออปืนโคตรเร็วสับโคตรดี <laughs> ไปยังไม่โดนว่ะอุ้ยโผล่มาน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เพื่อนช่วยด้วยโอ้โหวิ่งไม่โดนเลยห้องนี้ <laughs> คนดูอย่าเพิ่งโกรธกูนะ <laughs> อย่าเพิ่งหัวร้อนกูนะ มันมันไอ้นี่จริงๆว่ะแบบ มันไม่ชินว่ะตอนเนี้ย แป๊บนึงนี่ยิ้มยิ้มก่อนดิ ขาก็แปะไปเหรอ เนี่ยเออแต่สไนตัวนี้แบบ เนี่ยผมพยายามสับให้เร็วแล้วนะมันได้แค่นี้ว่ะ จริงมันได้แค่นี้ว่ะ เล่นสไนตัวนี้เพราะฉะนั้น มันต้องซุ่มมันต้องซุ่มยิงไว้มันต้องซุ่มยิง เฮ้ยกด nice shot เองด้วย nice shot กดโดนพอดีเลยแม่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องซุ่มยิงไว้นะตอนนี้ต้องซุ่มยิงเท่านั้น อืม เฮ้ยเก็บปืนก็โดนเก็บปืนก็โดน บ้านเราหรือเปล่าเนาะ อุ้ย ขอบคุณในความที่เป็นหน้ากากของเรา ยิงซะหน้ากูเด้งเลย โอเคตัวท้ายแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหยิงโดนแล้วนะ แต่เพื่อนเราไม่ปิดก่อน อดเลยฮะอดเลยโอ้ เมื่อกี้ทีมนู้นมียศดาวไหมเหรอไปได้หมดปะ มาไหนไหนไหนฮะขอเบไวหน่อยนะกันครับ เบไวมา มาใส่เบไวอันนี้ผมใส่เบแดงนะจริงๆมันต้องไอ้นี่แหละ ต้องใส่เบนี่หน่อยแบบ ถ้าผมจะเล่นจริงๆจะจะใส่บวก เบที่มันบวก damage นะครับ เออก็ดีขึ้นหน่อยวะ <laughs> เอ้า ยา นึกว่าระยะนั้นแบบ โนโคบก็โดนอะไรอย่างเงี้ย กะระยะไม่ถูกนะครับเมื่อกี้มันคงไกลไป <laughs> มารีวิวปืน ช่วงลบช่วงช่วงโละปืนออกจากคลังครับอย่าเรียกว่ารีวิวปืนเลยช่วงเนี้ย กูนี่ ใจร้อนจริงๆ สังเกตเลยเมื่อกี้แบบคือแบบ <laughs> ปืนมันยังแบบ มันยังยิง ปืนมันยังไม่ทันอะไรเลยกูจะยิงต่อละเออประมาณเนี้ย <laughs> อุ้ย อืม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับ โอ้ตัวกระพริบเรียบร้อยไม่น่าเลยครับ เออพอใส่เบไวมันก็มันก็ดีขึ้นแหละคนดูแต่ว่า ผมยัง เออเออมึนๆอยู่ โอ้ยจะยิงตัวนู้นซะหน่อยตัวเสื้อเขียวๆอ่ะ ตัวเขียวๆอ่ะเออ เออเออเออ ชัดเลย ยิงไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าเบียดกัน โอ้โหโอ้โหเกือบตายนะคะเกือบตายเออพอใส่เบมันดีขึ้นไปเมื่อกี้ถ้าไม่ใส่เบผมยิงผมยิงต่อเนื่องไม่ได้นะผมยิงตัวต่อไปไม่ได้เลย ติดกูดาวติดกูดาว <laughs> ติดกูดาว โอ้ย ไม่โดน อร่อยเขาแท้ๆ ดีขึ้นเยอะใส่เบได้เฮ้ย รีบผ่าแล้ว โอ้ยจะโดนเหล่าเนี่ยผมจะโดนเหล่าเดี๋ยวคนดูแต่โดนเหล่าก็เดี๋ยวคาราบิดน่าจะช่วยได้ ถึงแม้ว่ามีดมันจะสั้นนะครับแต่ว่า น้องนี่คือแบบถ้าได้จิ้มดีๆจิ้มจังๆนี่น้องแบบ ชุดเดียวตายนะครับแต่ก็พิมพ์ว่าเข้กันเลยทีเดียว ไม่มีจระเข้อะไรทั้งนั้นแหละเออ มาเด้ มาดิ มาดิ อุ้ย อืมมันงุดเงียดมันงุดเงียด เอาเลยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวกูโดนเหลา <laughs> โอเคครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือคลิปเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นปืนตัวนี้หรอกแต่ว่าถ้าจะลบมันก็ดูเสียดาย นะครับผมก็เลยเอามาทำคลิป เล่นยิงแบบขำๆให้คนดูได้ดูกันนะผมจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า